เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับหาตัวคนร้ายยิงระเบิด M79 เข้าใส่เวทีชุมนุมของพุทธอิสระถนนแจ้งวัฒนะจำนวน 2 จุดด้วยกัน เบื้องต้นนะครับสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุยิงระเบิด M79 ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ พันตำรวจเอกกำธรอุ่ยเจริญผู้กำกับการกลุ่มการเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิดหรือ EOD เข้าตรวจสอบด้านหน้าเรือนไทยภายในพื้นที่ชุมนุมของกปปส.เวทีแจ้งวัฒนะที่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานหรือปตอ.ซึ่งถูกยิงระเบิด M79 เมื่อคืนที่ผ่านมาจากนั้นได้ไปตรวจสอบภายในซอยแจ้งวัฒนะ 11 และแจ้งวัฒนะ 13 มีพยานบอกว่าเห็นผู้ต้องสงสัย 2 คนใช้ จุดยิงระเบิดเพื่อที่จะหาหลักฐานเพิ่ม พันตำรวจเอกกำธรเปิดเผยว่าจากการเก็บหลักฐาน พบระเบิด M79 ชนิดหัวระเบิดธรรมดาไม่ใช่ชนิดเจาะเกราะ ส่วนทิศทางการยิงยังไม่สามารถระบุได้ว่ายิงในแนวราบหรือวิถีโค้ง เนื่องจากหลุมที่ระเบิดตกกระทบเป็นพื้นดินที่มีการเปลี่ยนแปลงและเจ้าหน้าที่ทหารได้ขุดหาหลักฐานไปแล้วทำให้ไม่สามารถวัดมุมตกกระทบเพื่อระบุวิธีการยิงได้จึงต้องใช้วิธีการตรวจสอบถึงการส่ายของสะเก็ดระเบิดแทนส่วนจุดที่ยิงเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมาจากซอยแจ้งวัฒนะ 13 เพราะห่างจากจุดที่ระเบิดตกประมาณ 200 เมตรตามแนววิถีระเบิดพอดีเบื้องต้นชุดสืบสวนของสถานีตำรวจนครบาลทุ่ง2ห้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาคนร้ายจำนวน2คนหลังมีพยานเห็นเหตุการณ์ ระบุว่าวิ่งหลบหนีขึ้นรถยนต์สีเข้มขับหายเข้าไปในซอยแจ้งวัฒนะ 11 หลังเกิดเสียงระเบิดเพียงแค่ 5 วินาทีส่วนกลุ่มคนร้ายเบื้องต้นนะครับก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุยิง M79 ในพื้นที่ถนนแจ้งวัฒนะก่อนหน้านี้เนื่องจากลักษณะการก่อเหตุและระเบิดที่ใช้เหมือนกัน